อิทธิชาแล้วขวาลูกนี้โอ้ยอดเยี่ยมมากครับโอ้โหสูตรนี้เนียนกริบ จบโดยวรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์นะครับเบลารุสไม่ทันครับนึกว่าจะยิงตรงนี้
ได้สำเร็จนะครับในช่วง3นาทีท้ายครับโอ้โหอิทธิชานะครับ ไปดาบ2ตรงนี้เชื่อว่าผู้เล่นเบลารุสจะคิดว่ายิงครับโอ้กลายว่าเลือกจ่ายไปให้กับวรศักดิ์ที่ยืนรออยู่ทางฝั่งซ้าย
โอกาสของเราครับ ได้ครอบครองเกมครับสราวุธให้มาเอาแล้วดูตวัดโอเป็น 2-0 เลยครับ โดยมัวหมัดครับว่าช่วงที่เขาจำเป็นต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูโดยกดนะครับเพราะมีการปฐมพยาบาล
เนี่ยดูตรงนี้ครับสราวุธแทงทะลุช่องมากลายว่าหลุดมาโอ้โหตวัดยิงตามน้ำเลยครับในขณะที่ ผู้รักษาประตู
วิ่งเข้ามาแล้วมีตัวเปลี่ยนทางโอ้โห
โอ้เสียท่าเลยครับลูกนี้เมนนี้ครับเนี่ยจังหวะคืนหลังมาแล้วจ่ายโดนตัดครับ เสร็จเลยครับวรศักดิ์หน้าป่าประตูโล่งๆเพราะว่าเขาเป็น power play แล้วอยู่ด้านบนนะครับ ประตูก็ไม่มีใครครับ
ตรงกลางเบรุสให้มาแล้วคืนจ่อๆตรงนี้หักไม่ได้เอายิงตรงนี้ยิงยังติดเซฟโอ้เยี่ยมมากครับธนพงศ์ มาเปิดมายังไงยังทันครับโอ้โห
ใช้เสาประตูยันเอาไว้นะครับเนี่ยจังหวะเปิดยาวมาของณัฐพงศ์ตรงกรอบด้วยนะครับกำลังจะข้ามเส้นอยู่แล้วครับ
ไม่ฟาวเป็นโอกาสของเบลารุส ดูโอกาสของเขาณัฐพงศ์ออกมา ไล่มาแล้วครับ1-3ครับจาก ชิเมนสนุกครับ
โอ้ดูว่าจังหวะต่อบอลของเบลารุสชุดนี้เนี่ยณัฐพงศ์พยายามจะออกมาตัดแล้วไม่ถึงนะครับกลายเป็นว่าหลุดมาแล้วก็เสร็จเขาเลยครับ ชิงคืนกลับมาแล้วก็ซัดเข้าไปครับเซมานิว
อิทธิชา3-1ครับ
โดยที่3ประตูทีมชาติไทยก็ได้จากวรศักดิ์ศรีนำไพโรจน์2ลูกนะครับและอีก1ประตูจากมูฮัมหมัดอุสมันมูซาครับส่วนเบลารุสก็มาตีไข่แตกได้จากเซมานิวในช่วงท้ายแต่ก็ไล่ไม่ทันนะครับจบเกมนี้ก็ทำให้เบลารุสผู้แพ้เนี่ยจะไปชิงที่3กับไชนีสไทเปในวันพรุ่งนี้เวลา 16 นาฬิกา